สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำผัดกะเพราไข่เค็มนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เราลองไปดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะไปค่ะ นี่คือวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีกะเพราหมูสับ ซอสเห็ดหอม แล้วก็พริก2พริก แล้วก็กระเทียมไข่เค็ม แล้วก็ น้ำตาลทรายซอสภูเขานะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ไปค่ะ อันนี้เราก็เตรียมตัวใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ สัก1ช้อนโต๊ะค่ะ จะได้ไม่มันมากนะคะ ทุกอย่างนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบน้อยค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไป พริกนี้ที่เราไม่ตำก็เพราะว่าไม่ให้เผ็ดมากนะคะ เราใส่พริกที่หั่นลงไปเด็กๆจะได้ทานได้ด้วยนะคะ แล้วก็ผัดไปสักพักหนึ่งค่ะ ให้พริกกับกระเทียมเข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะได้ มี กลิ่นหอมๆ แล้วก็ ตอนนี้เราจะใส่หมูสับลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่หมูสับลงไปพอประมาณนะคะ หมูสับนี้เราก็สับเองเลยนะคะ เพราะว่า เราซื้อมาเป็นก้อนแล้วล้างแล้วก็ปั่นมันจะได้สะอาดแล้วก็สบายใจอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่า เราไม่ไปซื้อที่เขาสับมาให้นะคะ ตอนนี้เราก็ จะใส่ซอสภูเขานะคะ แล้วก็ ซอสเห็ดหอมค่ะ นี่นะคะ ซอสเห็ดหอม คลุกเคล้ากันให้เข้ากันนะคะ ถ้าสมมุติใครจะใส่ซีอิ๊วดำก็ได้เลยนะคะ ตอนนี้พอคลุกเคล้าแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแล้วนะคะ ค่ะ น้ำตาลทรายแล้วเราก็คลุกเคล้าไปให้ทั่วนะคะ เราก็รอไว้สักพักหนึ่งค่ะ ให้ ทุกอย่างสุกแล้วก็คนเข้าที่เข้าทางนะคะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่เค็มลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนให้ทั่วนะคะ จริงๆแล้วเราจะบี้ก็ได้นะคะ ไข่เค็มอร่อยอยู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ไว้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ ตักขึ้นตั้งโต๊ะได้เลย เราใส่พริกดอกใหญ่เข้าไปนะคะ และตอนนี้ ตอนนี้นะคะเรารอ ให้น้ำแห้งอีกสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ ตักขึ้นตั้งโต๊ะได้ใส่ เดี๋ยวเรามาใส่ใบกะเพรากันนะคะ พอใส่ใบกะเพรานี่นะคะ ใบกะเพราค่ะ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คือถ้าใครไม่ชอบใบกะเพรามากก็ใส่น้อยๆนะคะ อันนี้จะมากไปสักหน่อยค่ะ แต่ทุกคนในบ้านชอบทานใบกะเพราอยู่นะคะ เพราะมันเป็นสมุนไพรค่ะ ทำให้ทานแล้วรู้สึกเลือดลมดีขึ้น แล้วก็อะไรต่อมีอะไรในร่างกายดีขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ ยกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานอยู่นะคะ ถ้ายังไงแล้วก็ลองไปทำทานดูนะคะ มันไม่ยากอะไรเลยนะคะ ถ้าไข่เค็มเราจะบี้ก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตักขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ ไข่เค็มน่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ คือถ้าใครไม่ชอบทานไข่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่ต้องทาน แล้วตอนนี้ก็ เต็มจานเลยค่ะ จานเล็กๆนะคะ ไม่ได้จานน้อยๆ
นี่นะคะ สำหรับ กะเพราไข่เค็มนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองไปทำทานดูบ้างเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็มีอะไรใหม่ๆ นิดๆหน่อยๆค่ะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ